อืม
โอ้โหไอ้เหี้ย daytime ไอ้สัส ตาย <laughs> ตาย
ตายหาเพื่อนเดี๋ยวเต็น
โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรขี้กากไอ้สัตว์
สวย
เพื่ออะไรเนี่ย เพื่อ
เฮ้ยแต่มันก็ดีนะแอบได้อยู่นะ
อะไรอ่ะ
แต่มันกลางไม่เนียนไอ้เหี้ย
คือจะกางไงมันเนียนวะกูถามดิ
ไม่รู้อะต้องหาพื้นที่โล่งๆที่ไม่ใช่หญ้า
แล้วไง คือเพื่อ คือมันช่วยอะไรอ่ะ เห็นว่ามันจะช่วยให้ เลือดเราเพิ่มขึ้นแล้วก็ทำให้เสียงหายใจเรามันไม่มีอ่ะเห็นปะ ไม่ได้ยินเสียงหายใจแล้วใช่ไหม ปกติเราจะได้ยินเสียงหายใจตัวเองนะครับอันนี้มันจะช่วยเหมือนกับเลือดเราเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ ทำให้เสียงหายใจเราไม่มีนะครับ จริงๆอ่ะมันไม่ได้เนียนอะไรเลยเว้ย ใครก็มีประโยชน์ก็น่าจะไปมีประโยชน์กับด่านอื่นอ่ะด่านที่มันแบบมีแคมป์อ่ะ ด่านแคมป์
เฮ้ยได้ไงวะเออ
site อ่ะ มันตีทะลุได้ไหมเนี่ย กูว่าตีทะลุได้วะ
ได้นะ ได้ ได้ได้ได้
<laughs> ไอ้เหี้ยโคตรไร้ประโยชน์อะ ไอ้เหี้ยคนเราจะใช้อย่างนี้จริงๆเหรอวะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไร้ประโยชน์จัดๆอะ อะไรผมมี ability อยู่นะ อะไรเราวิ่งฉีกได้อยู่ถ้ามี ability อ่ะมา
โอ้
ตาย <laughs> ตายแน่ <laughs> แต่เราจะ ยึดมั่นนะครับ มาละ
เราเชื่อมั่น
โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรขี้กากไอ้สัตว์
เฮ้ยโดนระเบิด
แค่นั้นแหละโคตรขี้กาก <laughs> ไรประโยชน์จัด โคตรไรประโยชน์นะครับ
เดี๋ยว
ไร แยกย้ายเพื่อน
โลกกูแตกโลกกูแตกโลกกูแตก
แยกย้ายย้ายแยกย้าย แยกย้ายเลย <laughs> คือเหี้ยคนไม่โค
วิ่ง
ตรไรประโยชน์อะ
รออะไรอ่ะโอ้
แบ็คแพคไรประโยชน์จัดอะ
ยกูโดนระเบิดอะไอ้สัตว์
เออ ไอ้เหี้ยไรประโยชน์ชิบหาย
ตัวอะไรวะ เหี้ยน่าเล่นใช่ไหม
ไรประโยชน์จริงนะตัวเนี้ยไอ้เหี้ยทำไมเล่นไปไรประโยชน์จะจัดเลยอะ
บูโทเกรกเหรอ
ป้าป้าสักอย่างมันชื่อว่าป้าป้าสักอย่างอะ
ชื่อบูโทเกรกอะ
บูโทเกรกเหรอ กูตั้งแคมป์หลอกดีกว่า ไฮ เราจะทำทรงอยู่ในเต็นท์เว้ยแต่จริงๆแล้วเราจะไม่อยู่นะครับ
เกรก
เนี่ยผมว่ากดแบบกดย่อคานนึงโอเคกว่า อย่าไปตั้งเต็นท์เพื่อ เฮ้ยมึงคิดอะไรกันอยู่วะ GM กูถามดิ GM แม่งบ้าไปแล้วเว้ย เนี่ยแคมป์น่าจะตั้งตรงนี้ได้เว้ย <laughs> มึงถือแอมก็ดีเทคได้ปะ มึงแม่งสร้างมาเพื่ออะไรปะกูถามดิ
อะไรนะ
เนี่ยกด C มันก็ไม่มีอะไรแล้วอะ คือใช้อย่างอื่นดีกว่าโอเคป่ะทุกคน เชื่อผมนะครับ และประโยชน์สัตว์
เออ
เอาเห็นเอามันเห็นกูเอา เห็นกูได้ไง โอ้โหอย่างจบแล้วกูเนียนเลยไง <laughs> กูก็เนียนฟรีเลยเด้ ไอ้เหี้ยกูคนสุดท้ายอีกแล้ว <laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยเราก็เนียนตั้งนานสรุปครับไร้ประโยชน์ครับ ไร้ประโยชน์จริงเอาสาระเลย ใช้เซตเดิมดีกว่า ไร้ประโยชน์ครับไร้ประโยชน์จริงๆ แต่เหี้ยนี่มันเล่นชนะหลายรอบแล้วนะ
เนี่ยตอนเนี้ยมันยิง
ลองดูสิ ไม่เคยเว้ยเหี้ยด่านอะไรไม่รู้ ด่านใหม่ <laughs> ด่านใหม่เลยโอ้โห จะไปหลบไหนวะเนี่ย
ไม่มี
ฮ่า ชิบหายแล้วเดินมั่วอะไรเนี่ย
อ๋อด่านนี้กูเคยเล่นแล้วมันจะมีที่หลบที่หนึ่งมันจะเป็น
แมป
จุดสูงสุดอะจุดสูงสุดของแมปอะ
ใช่หรอ
แต่กูจำไม่ได้คือที่ไหน
ทำไมแมปมันกว้างจังอ่ะ
มันจะเป็นทางเป็นทางอะ
โอ้เหี้ย ไร้สาระจัดอะแบบเนี้ย เฮ้ยเหี้ยมันเห็นเรานะไอสัตว์ มึงลวงอะไรกันตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวก็ตายหรอกไอ้เหี้ย มาแล้วไอสัตว์ พวกมึงเสียงดังไงเหี้ย แม่งมานัวกันไอ้เหี้ย ใครอยู่กับกูเนี่ยเพียวเหรอโอเค
อยู่กู จำไม่ได้วะ
โอ้โหหลบในนี้4คนมึงบ้าปะเนี่ยไอ้ถาดโคตรนัว <coughs> ไอ้เหี้ยนัวเกิน ไอ้หนูเฮียนี่แม่งเดี๋ยวโดนจนได้ห่า แต่กูว่าแบบนี้จุกได้นะน่าจะจุกสนุกอยู่
เป็นโชว์สนุกเลยเฮีย
จุกสนุกอยู่นะแบบนี้ เอาโหไอ้เหี้ยละลากมาหาพ่อมึงบ้าปะเนี่ย
เอาเฮ้ย
มันไม่รู้มันไปแล้วมันไปแล้วมึงอยู่นิ่งๆมึงอยู่นิ่งๆมึงอยู่นิ่งๆ
โอ้มึงตายยัง
ไอ้เหี้ยดิเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาเชี่ยมันดี สุด
เนี่ยกูโคตรไม่ชอบเลยอ่ะคือมันชอบมา detect ระยะใกล้แบบใกล้เหี้ยๆเราจะตายอ่ะ โอเคให้เพื่อนจูไปก่อนนะไม่เป็นไร เราอยู่นิ่งๆไปก่อน เมื่อกี้กูไป stun มัน
โอ้กูถ่วงให้อยู่กัน
ใช่หรอ
กูจุกอยู่ไอ้เหี้ย
เอาจูไปเลยเพื่อน สู้ๆกูอยู่ที่เดิมนั่นแหละกูรอเสมอ
ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยจุกไม่ได้ มันต้องจุกกำแพงอ่ะ
พยายามวิ่งวนเว้ย
อืม
แต่บ้านเนี่ยจุกได้เฮียจุกได้มันจัดเลย กูเลือกทรงละ
ฮะ ที่ อะไรนะ สิบ สิบเลยนะ
<laughs> ตรงนี้ดีกว่าเอาไปจุกนะครับ
ห้า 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 ภาคนั้นภาคเก่า
เนี่ยเราวิ่งวนเนี่ยวิ่งวนเนี่ยช่องเนี่ย แล้วก็วิ่งฉีกไปข้างนอก
หรือสอง
จริงๆให้มัน ผมว่าเราไปเปิดดีกว่า ให้มันเข้ามาเว้ย เข้ามาปุ๊บเราออกไปเราปิดประตูใส่มันปุ๊บมันจะถ่วงเวลานิดนึง เราวิ่งฉีกไป ผมว่าทันอยู่ เดี๋ยวมันจะ detect ละผมว่า sense ผมมันบอกว่าเดี๋ยวมันจะ detect อีกแป๊บนึงแหละมันจะ detect ละ โอ้ยเหลือกี่คนวะเนี่ย มาละ มากูจริงด้วย ก็มาดิ ก็มาดิวะ ก็มาดิ ก็มาดิแค่นั้นแค่นั้นก็มาดิ ก็มาดิ เดี๋ยวเราถ่วงเวลานิดนึงโอเคเลยสตันนี่ไงล่ะแชะเอ้าไอ้เหี้ยเราตายเลยเอ้า อะไร เหี้ยแม่งใช้ศัพท์ให้คนตีนอะไรเหี้ยโอ้ยด่านนี้อ๋อแทนทีบอันนี้เอง ใช้สูตรเดิมฮะเราใช้สูตรเดิมไปก่อนนะครับ สูตรเดิม เพิ่มเติมคือตายแน่
ไปแค่คนเดียวพอใช่ไหม
ฮะ เราหลบในนี้ดีกว่าเราหลบในนี้แหละ <laughs> เกรียนดิ
เออ อ๋อประตูสองทาง
ก้มไว้เพียวก้มไว้ก้มไว้ก้มไว้ ก้มไว้ ตรงนี้สว่างตรงนี้มืด
ไหน
โอ้ยจะตายเพราะไอ้เหี้ยนี่แหละ
เพื่อนไอ้เพื่อน
เราต้องหาหลบแบบอื่นเว้ยไอ้เหี้ยหลบแบบเดิมไม่น่าเบื่อ ไงเพื่อน
ใช่ไหม
ก้มพยายามก้มหัวพยายามก้มหน้าพยายามก้มหน้า แต่ไงมันก็เห็นอยู่ดีอะ
ไม่เหมือนภาคเก่าอ่ะภาคเก่ามันไม่มี detect อ่ะ
ใช่ใช่ คือถ้ามันเข้าประตูซ้าย
ต้องหาเอง
เราออกประตูขวาถ้ามันเข้าประตูขวาเราออกประตูซ้ายแค่นั้นเองไม่มีอะไรเกมนี้
สกิล
เดี๋ยวกูจะสตันให้ เดี๋ยวมันจะ detect ตอนตี 3ละตี 3มัน detect แน่ เราอยู่ที่เดิมเลยแหละไม่เป็นไร กดดันเหมือนกันนะเนี่ย กดดันเกินอ่ะ มาแล้วเพียมาแล้ว
โอ้เพื่อน
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอย่ากระวนกระวาย มันไล่เพื่อนเราอยู่ อย่ากระวนกระวายเว้ย ยกเว้นเพื่อนมัน
ให้กดย่อเหมือนเดิม
กดย่อกดย่อไม่ต้องลุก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  มาละมาละมาละประตูไหนประตูไหนประตูซ้าย อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆมันเปิดตู้มันเปิดตู้เช็คมันเปิดตู้เช็ค
ไปเลย
ย่อ
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมา
แชร์เด็กไอ้สัตว์ออกดิ
มันมาเพื่อน
ออกเลยออกเลย ตายแล้ว ไอ้เหี้ยตัวอะไรไม่รู้ ไอ้ตัวที่มันร้องเพลงอ่ะ กูไม่รู้มันทำ skill มันคืออะไรอ่ะ เชี่ยวงแตกเลยสัตว์ <laughs> วงแตกเลยเฮียเอ้ย
โอ้โหเนี่ย
skill มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ
ไอ้เหี้ยโดนเลยเหรอไอ้สัส เหี้ยแม่ง warp ได้เหรอ
เฮ้ยอะไรวะ
เอ้า
กูงง skill มันอะว่าแบบกูที่กูไม่ขยับพูดเลยไหม กูรู้ว่าไงกูขยับกูก็ตายเว้ยแต่ว่าแบบกูอยากรู้ skill มันคือเฉยๆว่ามันคือ skill อะไรอะ โอ้ไฮเหรอสดาวเฮจ ไฮถูกละ ด่านหา เอ้ย slasher กูได้เป็น slasher ว่ะเอ้าถ้างั้น
โซเวอร์
slasher ว่ะ
เชี่ย
ใช่มันด่านอะไรก็ไม่รู้อะกูจะไล่ได้ไหมเนี่ย
อะไรวะ
มาครับทุกคน เราจะมาลองเล่นแบบใหม่โอ้โห map เหี้ยอะไรเนี่ย โกดังเหรอ โอ้ map
บ้านคนน่ะ
เป็นบ้านคนเหรอเหี้ย map เหี้ยมากไอสัตว์ มาดูกันนะครับว่าเราจะเล่นได้หรือเปล่า น่าสนใจน่าสนใจ โอเคอยู่โซนซ้ายเนาะ
ห้องใต้ดิน
โอเคทุกคน อ๋อเคยเล่นแล้วเคยเล่นแล้วเคยเล่นแล้ว เคยเล่นแล้วเคยเล่นละ เอ้ากู detect โดน detect
ไปใช้ตัวอะไรเพื่อน
กูโดน detect เฉยเอ้า มัน detect ได้ด้วยเหรอ
ไม่มันต้องมีเกียร์อะไรอันหนึ่งอะ
กูเห็นคนกูเห็นคนแล้วกูเห็นคนละกูเห็นคนละกูเห็นคนละ
ที่มัน detect ได้อะ
ว่ายังไงไปรุ่นว่าไงไปรุ่นว่าไงไปรุ่นว่าไง ว่าไงไปรุ่นว่าไงไปรุ่น กูเห็นมึงแล้วสัตว์ ว่ายังไงเพื่อนว่าไงเพื่อน
วายตีกูไม่เข้า
อะไรอะไรอะไร
ไอ้เหี้ยตีกูไม่เข้าไอ้เหี้ย
ตีเข้าอยู่แล้ว
ตีกูไม่เข้าไอ้สัส
อะไรมึงอะอะไรมึงอะ
โอ้โหตีกูไม่เอ้ย
อะไรอะ ก็ตีเข้าอยู่นะก็ตีเข้าอยู่นะเพื่อน
เหี้ย
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้พารานอยมันปิดมันเมื่อกี้พารานอยมันปิดหน้าวะ
ตีกูไม่เข้า
มันเหมือนผีขี้อายเลยอะ
จริง เด็กที่คนเนี่ย
อะไรมึงเนียหนอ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 มันเนียหนอวะโอ้ยเหี้ยอะไรวะ
สอง
เปิดดิเปิด
เป็นคนตี
ตัวนี้เทคละ ไม่เนียนเพื่อนไม่เนียนเพื่อน
นี่ไง
detect ก่อนเดี๋ยวคนสุดท้ายว่ะคนสุดท้ายว่ะ
เด็กคน เด็กคนเดียว
จะวิ่งไปดักหน้ามันแล้วกัน ที่ชอบใช้พารานอยเพราะอะไรเพราะว่าแบบมันทำให้แบบคนมันเดาไม่ออกไงว่าแบบคือกูกำลังไล่มึงอยู่หรือเปล่าอะแล้วมันจะโลกเว้ย กูเลยรู้สึกว่าพารานอยแม่ง work แต่เป็นคนที่มันใจนิ่งจริงๆอะมันจะไม่รู้ มึงอยู่จุดเกิดกูเลยปะเนี่ย <laughs> อยู่จุดเกิดกูเลยเหรอฮะ ใช่หรือเปล่า อยู่ไหนวะ
เดี๋ยว
ไม่ได้ยินเสียงหายใจเลยวะ เฮ้ยตรงนี้เข้าได้เลยเว้ย
โพลิส
มัน detect กูไอ้เหี้ยนี่ detect กูเฉยเอ้า ไม่ได้ยินเสียงหัวใจเลยอะ หายากนะครับแบบนี้มันกว้างมากอะกว้างพอสมควรเลยอะ หลบสไตล์กูปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราได้ detect ได้อีกรอบเลยนะไม่เป็นไรครับเราไม่ต้องซีเรียสก็แล้ว เรายืนชิลอะไรก็ได้จริงๆเกมเนี้ย ผมเหลืออีก2 ชั่วโมงนะครับ มันโอเคเลยอะ ผมจะ detect มันอีกรอบนะครับผมว่าอยู่น่าจะอยู่สถานีตำรวจ เพราะมันวิ่งฉีกมาเมื่อกี้ ลองกด detect ก่อนครับ โอเคชัดเจนครับผม ไม่รอดละ ได้เวลาแล้วน้อง
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเอา
อยู่ดีมันก็ มืดใช่ไหมน้องเอ้าอยู่ดีมืดเอ้าทำไงดีทำยังไงดีอยู่ดีก็มืดอยู่ดีก็มืด <laughs> เราเล่นชิวๆแล้วไม่เป็นไรครับ นี่ถ่ายกับหลุมศพเลย นี่โคตรโหดบอกเลย พารานอยครับไม่เคยแพ้ใคร พารานอยไม่เคยแพ้ใคร <laughs> สุดยอดสุดยอด
หน่อยไอ้เหี้ย
พารานอยแม่งขี้โกงเฮีย
ตีกูไม่เข้าอ่ะดิโอ้
ตี3 รอบตาย ถือว่าเยอะอยู่นะ โอเคผม
ล่อสโลก
ชลามเที่ยวนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ เจอกัน